ไปพี่น้องพาไปเบิ่ง หน่อไม้หาหน่อไม้เมีย ต้มไว้แต่กินกับแจ่วแมงดา ต้มหน่อไม้กับแจ่วแมงดา โพดแล้วข่อยว่าทางแสบ หน่อไม้ก็สิหมด ฤดูกาลมันเหรอเฮ้ยดู ซองหาบ่เห็นหรอพี่น้องเอ้ย คือบ่ได้ถากต่อแกงบ่บาดนี้หน่อไม้คือหมดฤดูกาลไว้แท้ คือ เสี่ยวไปยามกันบ่ ถากด้ามขวนแกงสู้กันกินติบาดนี้ แต่กินหน่อไม้ด้ามขวนก็บ่ทันมีซื้อเด้พี่น้อง เสี่ยวไปยามกัน มันมีหน่อไม้แกง ดึงด้ามขวนออกจากตารางเรามา ถากเพ้อเพ้อเพ้อ ผู้เสี่ยวถาม เสี่ยว โตที่เฮ็ดหยัง กินมื้อนี่ โอ้ยว่าสิแกงหน่อไม้สู้ ตัวแล้วกิน ว่าซาน มันบ่แม่นหน่อไม้แล้วบาดนี้มันเป็นด้ามขวานแล้วบาดนี้ ผู้เสี่ยวเลยว่า คือบ่แม่นหน่อไม้ครูบา คือเป็นด้ามขวาน โอ้ยตะกี้มันก็เป็นหน่อมาก่อนละมันจึงเป็นด้ามขวานว่าซั่นเสี่ยวว่า โอ้ย บาดนี้ หน่อไม้ก็เลยมีชื่อมาแต่พุ่นแล้วว่า หน่อไม้ด้ามขวาน อันที่เบิ่งอยู่นี่มันหน่อไม้สร้างไผ่เลยพี่น้อง หรือบ้านชื่อหนึ่งก็คนก็เอื้อนหน่อไม้แดง มีหน่อเดียวเนาะบาดที่นี่เนาะ ยังได้ที่พ่อต้มพ่อ สุปพ่อแจง มีหน่อไม้หน่อเดียว หน่อนี้เขาก็หักออกไปแล้ว หน่อต่ำๆนั้นเขาก็เอาไปแล้ว นี่นะพี่น้องบัดมีหน่อไม้หน่อเดียว หลอดตาเขาเจ้า หน่อไม้สังไผ่นี่ก็ใหญ่น้ำพระท่านเด้พี่น้อง คนก็หักเก่าดี ดีเด้ แต่ของตะปนเนี่ยเขากินแซ่บกินนัวอีหลี มีหน่อเดียวพี่น้องพูน บ่พอสิได้ต้มได้แกงดอก ข่อยว่า หน่อไม้ สร้างไผ่ อันนี้หน่อไม้บง กอไม้บงเด้อพี่น้อง ว่าบ่มีหน่อดอก หมดฤดูกาลมันแล้ว คันออกจากนี้ก็สิเป็นแหนง น้อยๆนิดๆต่อไป น้อยใหญ่ขึ้นล่ำมันแล้วพุ่น บนกอพุ่น ไปดูกอโน้นก่อน กอนี้ก็ขึ้นรับหมดแล้ว รำยาวหมดแล้วหาลำสั้นๆไม่มีนะหน่อยสั้นๆหน่อยยาวขึ้นหมดแล้วนี่ โอ้ย ยุ่ง ยักษ์ใหญ่มั้ง มุม เนี่ยไม่นอน นอนก็ยาวแล้ว แต่นอยาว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  แต่อยู่ทางหนทางเลยพี่น้อง ทางใกล้ๆมือคอน กล้วยกับท่านได้ ต่อยอดอยู่ ปลูกไว้วันนั้น โอ้ซุ่มนี่กำลังขึ้น ยอด เอากันเล่า ย่างนี่ก็สิพ่อได้กินอยู่ดอกตี ไปอันเอิดเติด ต้นนี้ก็ ถอดยอดแล้ว สำหรับวิดีโอนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้อง สบายดี